สบายดีท่านผู้ชม,มสวัสดีท่านผู้ชมถุงบอลเด้อครับเย็นดีตอนหับเขาสูซ่องบอกไกน่นะพี่น้นองบรรยากาศขายขายฝนสต็อกพี่น้องเลยก่อนอ,อื่นกขอฝาะคุณ ท้อมุ่งสมทุดผ่านเด้อทียังโมงนี้จากกันไปไซเนาะยังสินหอนฉิดทึงไก่เนาะไก่ก็ขอถอยขอพายหล้ายเนาะที่บุด้ลงคลิปเด็กถั่วทิงเนาะเขาบ่กไก่ก็บบสบายเนาะอะไระยากก็บอสบายเนาะไม่เหรอมีแต่คนป่วย <c oughs> อ่า ไก่กะสิมาสีแจงเนะเาะให้ผ่านชมในหผู้อะไรเข้าขใจเรื่องไก่ขออภัยไลายเนาะที่รเราไปแบบนั้นเราพี่น้องเนาะขอโทษลายเด้อที่ไก่เ่าไปแบบนั้นไก่อ,อาจจะลองใจเราเรื่องเนาะที่บอกว่าเราเรื่องถา่าเราเรื่องกันแท้งลูกเนาะมีลูกเนกาะถูกเหตุบักก็คือว่า ก่เลิกกันประมาณนั้นแหละไก่เ้าไปานั่นเนาะก่กยอยากอ,าอยากลองใจเรื่องอย่างถามท้ารู้สัึเรื่องเนาะว่าวเรื่องสิิจยังไดนเานาะอ่าผลเกิดว่าเฮาไอลูกหรือว่าพนลผลเศรนฐกิดว่าเฮาหัก c ขาจริงบ่ a l l มาเลยนะไก่อะไกพิ่น,ะนขิดนั่นเนาะ,ะพี่เนาะตอนนี้นั่งยังนอนพี่เนาะนั่งสบ,บาย พี่ต mm ่คนณหมดสบายพี่น้องยเฮ้ยแม่โบนิมีเมื่อยประหลาดสายคลิปเหรกินยังไม่ถ่อกำลานเขากินไปสี่ก่อนแล้ว

กำจ้ำเาานาะแม่ด <c oughs> ้อะไรกัไอโอ้ยเฮงหมดไปเลยเมื่อคืนเมือนเนเ่อนแล้วหมดไปไอคือ,อ,อเจ็บข้อลงไปตลาดกเหรอที่ยองนะ <c oughs> ลงไปอันเปิดได้ประมาณ <c oughs> เขียงหรือบ่ายเนี่ยอ้บวตวคขายในขายเสือตู้เหนียวโอ้ยโคตรโผคนมือเงียบสัมปชัญญอือแล้รอีกนตายแล้วเนอีไแล้วกริ่ไปเลยบอจดีกรชิ่งไปเลย จเขาออกมาแล้วอะไรกันแม่เป็นวินเป็นวินเป็นวินเจ้าเป็นวิ่บอกว่าเาเป็นวิน่งว่าเ่าไม่ใช่คนเป็นหมันโย

สา่เสือสัตว์บ่น่ะคึ้บน่ไถ่นเดือนนี้าไปิก้าอมัสิดึกเดือนหนึ่งนมจะซ้จ้าเดือนน่มันหนาวดิอย่างเี้อืมมันหนาเลืองเนาะอืน่อยป่ร่หน่แล้วบ่ ข้าหน้าก็ตื่นตาตุกตะโป่ไหนเดี๋ยนหนอนไหมโป่งเลยวเห็นแอกินแครงหนอนไหมกันฮะอ้อืมแล้วมันเละนอ่น้องงูบ้างเนี่ยดอกคุณเป็นดอกใส่สงการเหย เดินไปหนองเ้อะเฮ้ยอยากหายาใจเดนหนองเ้อะกะหูไก่กหูเนาะไก่กับิดพาดไปแล้วเนาะไก่ที่เาไปบน้นเนาะไก่กะ พิณเองแหละถิ่มบุกขดเนาะถิ่มบริคิดว่าทางผู้ส่คิดจังได้เนาะเป็ดไก่พี่น่อยเป็นถถวเราเลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่ ง,ง,งั้น,นเราจะไปอยู่ัน <c oughs> บ่อนพื้นที่ที่กว้างหน่อเนยเราไปอยู่บพน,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 นพื้นที่กว้างเราถังสิเลียงมันอยู่แน่เพื่อนทีพื่นทีขับแขบได้บ่อกว้างได้หน่อย <c oughs> <c oughs> mày à? cũng à. à. cười đấy, lao á, nó nhặt nó kinh lao, cười mấy cái câu lao, thành phun to, nó mày าร์มมลิฟาร์มมลิฟาร์มไก่นอนชายอยู่หน่อยชาด่าเราเรื่องหน่อยมักเบี่ยงไก่มักไก่ตีมักหรือว่ามักไก่ชนอะไรนี่นพี่น้อย

น, <ITA> น่าเหมื here, <ylum> ่อเฮ้ยพี่น้องเลยน่าแบบต้นอ like to ิดโรยลงไปน่ะพี่น้องกระงสารนางเด้นแล้วพี่น้องที่คือไก่ว่าออกไปด้วยพี่น้องด้วยไก่ของบ้ไดมีแบบว่าชิวๆผสมพี่น้องที่ทำลายจิตใจเราเรื่องนั้พี่น้องไก่ก็แค่อยากลองใจแล้อย่างเช่นเนี้ยแต่ก็ไก่ก็พิพาทเองเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ในขาดแพงที่เก่าเลยพี่น้องเอ้ยอเลยกันเล่นตกลงบุกใจแต่งงานแล้วเนาะต้องฟันน้อมสูบประจำการแล้วพี่น้องแล้วพี่น้อ,องคลิปนี้ก่อนสิ่งใดคอลงจบลงเพียงสันนะพี่น้องเด้อพอกันใหม่คืนหนาเนาะยูดีมีแห้งสุบทุกคนสมบูรณ์สมบูรณเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวข่าสบายดี